สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่มารับชมกันในวันนี้นะครับผมทั้งใหม่และเก่าเลยนะครับ วันนี้ก็พบกันนะครับในทุกๆวันนะครับกับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน ยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับพี่ๆเพื่อไม่พลาดคลิปของเราทุกๆวันนะครับถ้าวันไหนหยุดเราก็จะแจ้งทางโพสต์บอกนะครับพี่ๆทางเพจทางข้อความบอกไปนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องของช่องเรานะครับให้แอดไลน์นะครับหรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับผม ไปรษณีย์จัดส่งฟรีนะครับพี่ๆแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางเพิ่มองค์ละ20แต่ขอให้ท่านที่จะเก็บปลายทางนะครับพี่ๆแนะนำให้โอนนะพี่ๆไปรษณีย์จะสะดวกกว่านะครับผมเพราะว่าได้รับของแน่นอนปลายทางนะครับพี่ๆถ้าเกิดเราไม่มีเวลารับโทรศัพท์นะครับแค่ครั้ง2ครั้งนะไปรษณีย์โทรไปเขาก็จะตีของกลับกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับแนะนำท่านที่เคยปลายทางอยู่ประจำก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆเรายังได้กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับพี่ๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาองค์แรกของเรานะครับยังไงก็มาฝากกันด้วยนะครับพี่ๆฝากคอมเมนต์ทักทายแล้วก็มารับชมเป็นกำลังใจนะครับองค์แรกเป็นพระพุทธ25ศตวรรษ เหนือดินปี 2500 กรอบ ใส่กรอบพร้อมใช้เลยพี่ๆนี่น่ารักหน้าตาเด้งๆผิวพรรณวันนะคือแบบผิวเดิมๆนะครับอันนี้ก็ปลุกเสกพิธีใหญ่108คณาจารย์ปี 2500 นะพี่ๆถือว่าเป็นพระเครื่องที่มีประสบการณ์เยอะมากๆนี่สวยเลยผิวพรรณเดิมๆหน้าตายังตุยๆเดิมๆนะครับนี่ตาเตอติดชัดฟอร์มลึกใหญ่นะครับผมท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้ก็เอาหลักร้อยเบาๆนะครับผมนี่มีมุมมีทางกันก็ใส่กรอบพร้อมใช้เส้นสายจีวรติดชัดด้วยพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆถือว่าเป็นพระเครื่องที่พุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ประสบการณ์ดีนะครับราคาก็เบาๆแล้วก็ได้พระพุทธโสธรกระไหลทองกับอัลปาก้ามาเลยนะพี่ๆรุ่นสร้างโรงเรียนปี 09นี่สวยมากๆเลยพี่ๆนี่ น่าเก็บมากๆนะครับอันนี้ก็ประวัติชัดเจนแล้วก็ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับนี่อันนี้เป็นบล็อกนิยมมีพอพานอยู่ตรงใต้คำว่าโสนะครับโสธรนี่สภาพสวยเลยพี่ๆกระไหลทองปิ๊งๆเลยนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันมาครับอันนี้ก็เหรียญละหลักร้อยนะพี่ๆยินดีแบ่งปันนะครับผมยังไงมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับสวยทั้งคู่เลยนะพี่ๆแนะนำให้เอาทั้งคู่เลยนะสวยมากๆนะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับอันนี้เป็นอัลปาก้าอัลปาก้าก็ผิวแบบโอ้โหเดิมๆเลยนะครับและที่สำคัญอีกหน้าตาสวยดูง่ายผิวพรรณเดิมๆนะครับผมนี่บ้านๆของจริงนะครับห่วงเดิมเลยท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับ และอันนี้เป็นเจ้าคุณวิเชียรวัดเครือวันนะพี่ๆนี่หายากมากๆพี่ๆถ้าเป็นหลวงพ่อแก้วนี่ราคาคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะอันนี้ก็หายากนะพี่นี่เป็นปิดตาแปะทองด้วยเจ้าคุณน่าจะเป็นเจ้าคุณวิเชียรนะพี่ๆผมดูลักษณะพิมพ์ขานี่แล้วก็เนื้อหานะครับนี่ฝุ่นๆแปะทองเก่ามาแบบบ้านๆเลยนะครับผมนี่ หรือท่านใดดูเป็นที่อื่นยังไงก็ฝากแนะนำคอมเมนต์บอกกันได้นะพี่ๆบางอย่างเราก็เหมามาไม่ได้รู้หมดทุกอย่างนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับปิดตาเก่าๆเลยอันนี้ก็บ้านๆเช่นเคยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็ห้ามพลาดนะพี่ๆนี่โอ้โหนะหายากมากๆแล้วก็ได้เหรียญป่ามะไฟพิมพ์ใหญ่พี่ๆนี่สวยมากๆหลวงพ่อเอียปลุกเสกหลวงปู่โต๊ะโอ้โหพ่อเงินพ่อแพรเกจิปลุกเสกเยอะมากๆปี2118อันนี้ก็หลักร้อยเบาๆนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันมาครับนี่มีเส้นที่อันนี้ด้วยนะพี่ๆเนี่ยเส้นนิยมนะครับ ที่ขาเท้า พระสยามเทวาธิราชนะพี่ๆนี่สวยนะตาเด้งๆผิวหิ่งๆเลยตัวตัดดูง่ายเลยพี่ๆนี่ตัวตัดดูง่ายหูปิ้นนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับอันนี้แบบผิวเดิมๆจริงนะพี่เนี่ยฝุ่นๆไม่ได้เช็ดเลยพี่ๆน่าเก็บมากๆนะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับอันนี้นี่สวยแชมป์เลยพี่ๆเหรียญเสมานะครับเป็น วัดโพแมนนะครับผมนี่วัดโพแมนคุณารามอันนี้สวยมากๆกระไหลทองเดิมๆเลยอันนี้เอา 500พอพี่ๆนี่กระไหลทองแชมป์ๆเลยนะครับนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางรู้จักนะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่ยินดีแบ่งปันนะครับแล้วอันนี้ได้เหรียญประจำวันหลวงพ่อจาดวันอาทิตย์พี่ๆไม่ค่อยพบเจอนี่กระไหลทองแห้งๆเลยพี่ๆด้านหลังยันใบพัดนะท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่ก็หลักร้อยนะนี่แห้งๆเก่าๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับนี่เป็นหลวงพ่อจาดนะพี่ๆท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันอันนี้ก็ไม่ค่อยพบเจอพี่ๆเป็นหลวงพ่อวัดเขาตะเขาเพชรบุรีนะพี่ๆนี่เป็นเหรียญกระไหลทองเดิมๆเลยนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อเทวฤทธิ์นะ อันนี้ก็ไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับกระไหลทองเป็นน่าจะเป็นเนื้อชุบนิกเกิลและก็กระไหลทองนะพี่ๆนี่อันนี้ก็หลักร้อยเบาๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับผมอันนี้ก็เหรียญน่าเก็บนะพี่ๆเหรียญพิธีเลยนะครับผม องค์ต่อไปก็เป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะพี่ๆเป็นเหรียญนี่หลวงปู่ทิมปลุกเสกในลมดำเดิมๆเลยอันนี้ก็หลักร้อยเบาๆนะครับอันนี้ผมลืมนะ วัดอะไรนะพี่ๆแต่ว่ารู้ว่าเคยขายไปสมัยก่อนว่าเป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกผมก็ ลองดูกันนะพี่ๆ ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทางใต้นะพี่ๆหลวงปู่เพชรนะพี่ๆนี่ก็เล่นกันเลยนะครับ จังหวัดอ๋อไม่ใช่ทางอีสานพี่โทษทีจังหวัดหนองคายนะพี่ๆนี่ปี20อันนี้เป็นเหรียญเล่นอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็หลักร้อยเบาๆแล้วกันนะครับนี่เหรียญสภาพเดิมๆบ้านๆเลยนะครับพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางรู้จักกันก็ยินดีแบ่งปันนะครับอันนี้หลวงปู่ทวดนี่อันนี้นี่เดิมๆเลยเอา400พอพี่ๆอันนี้ผมแกะออกจากทองเมื่อวานนะพี่ๆ นี่หน้าตาสวยๆแปะทองเก่าเลยนะครับหลังตัวหนังสืออันนี้ไม่แน่ใจรุ่นนะพี่ๆนี่แกะเทียนยังอยู่เลยพี่ๆนี่อันนี้เอา400พอแต่อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวด พิมพ์ใหญ่นะครับนี่ปี05หน้าวงเดือนหลังไม้โทบี้นะไม้โทอะไรนะที่เขาไม้โทหักนะพี่ๆนี่อันนี้ก็นิยมเลยนะครับผมนี่อันนี้ก็น่ารักมากๆนะครับหน้าวงเดือนนิยมนะครับนี่ท่าน ดูง่ายชัดเจนคมชัดเลยนะพี่ๆดูดิคมชัดเป็นบั้งบั้งบั้งเลยนะเขาแต่งนะครับผมนี่เป็นหลวงปู่ทวดรุ่นนิยมเลยนะครับจะถ่ายยากนิดนึงอยู่ในพลาสติกนะพี่ๆนี่น่ารักมากๆนะครับ อันนี้ก็ ยินดีแบ่งปันนะครับผมองค์ต่อไปก็รอสอ200เอา300พอพี่ๆองค์นี้เอา300พออันนี้ก็พิธีดีอาจารย์น้องปลุกเสกนะครับนี่น่ารักมากๆสวยๆผิวรุ้งๆเลยและอันนี้นะครับอันนี้เอาแค่500พอแล้วกันนะพี่ๆเนี่ยหน้าแปะยิ้มอย่างนี้หายากด้วยเป็น วัดปากน้ำเนื้อเงินนะพี่ๆเนี่ยปี34มั้งพี่เนี่ยรุ่นชอบ รุ่นถวายซื้อที่รุ่นซื้อที่ดินนะครับของขวัญอันนี้เล่นเลยนะพี่ๆอันนี้หายากนะนี่อันนี้ออกจากวัดเป็นพันแน่นอนพี่ๆนี่เนื้อเงินด้วยนะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่สวยๆเลยเอา500แล้วกันนะพี่ๆเนื้อเงินแท้ด้วยนะครับนี่แล้วก็อันนี้ฤาษีน่าจะเป็นทางใต้นี่พี่ๆนี่น่ารักมากๆอันนี้ขอ400พอสายเขาอ้อปลุกเสกอันนี้ผิวหิ้งเลยพี่ๆนี่น่ารักมากๆนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมาครับองค์นี้หล่อสมบูรณ์นะพี่ๆติดชัดน่ารักนะครับและนี่รูปหล่อหลวงปู่แหวนอันนี้ก็หลักร้อยไม่แพงนะพี่ๆแกะออกจากทองเมื่อวานนะครับนี่วัดดอยแม่ปังนะครับพี่ๆอันนี้ไม่แน่ใจรุ่นนะเป็นฐานสี่เหลี่ยมๆนะครับสวยเดิมๆดีนะพี่ๆนี่ ผิวพรรณเดิมๆเลยและอันนี้ก็แกะออกจากทองนะครับเป็นหลวงพ่อแช่มนะพี่วัดดอนยายหอมปี35นะครับนครปฐมนี่ก็หลักร้อยแล้วกันนะเบาๆนะครับนี่ที่ระลึกนะครับน่าจะสร้างโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมนะอันนี้ปิดตาเก่าไม่ทราบที่พี่ๆนี่เก่าดีนะครับ อันนี้เอา500พอพี่ๆนี่ปิดตาเนื้อผูเนื้อเก่าหิ่งๆเลยนะครับไม่ทราบที่และอันนี้เป็นหลวงปู่เมฆได้มาพร้อมประหลัดขิกเลยพี่ๆชัวร์แน่นอนนี่สวยมากๆเลยพี่ๆผิวรุ้งเลยนะครับหลังๆก็เป็นฤาษีปี30นะครับนี่ฤาษีตาไฟนะครับสมทบทุนสร้างศาลาวัดลำกระดานนะพี่ๆนี่เป็นหลวงปู่เมธนะครับสวยมากๆนะครับเอาไม่แพงเอา300พอและประหลัดขิกก็ขอ300นี่มาด้วยกันนะครับเก่าๆเลยนะครับผมอะไรนี้หลวงพ่อเพี้ยนพี่ๆไม่ค่อยพบเจอนะเนื้อเงินลงยาด้วยนะครับรุ่นรวยล้นฟ้านะครับปี56แหมมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับนี่เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมสวยๆเลยนะครับพี่ๆลงยาผิวรุ้งๆเลยด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงนะพี่ๆเดี๋ยวดูหมายเลขแป๊บนึงโอ้หมายเลข 213ด้วยนะพี่ๆนี่ปี56สวยมากๆมีโค้ดมีอะไรตอกนะครับนี่เนื้อเงินลงยาไม่ค่อยพบเจอนะพี่ๆน่าเก็บมากๆนะครับที่สำคัญเรามาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับผมและอันนี้พยันหลวงพ่อเพี้ยนนี่พยันหลวงพ่อเพี้ยนก็เอา300พอพี่ๆอะเลื่อมพร้อมใช้เลยนะครับพยันพร้อมรูปและอันนี้เอาเหรียญละ200พี่ๆนี่พระชัยหลังช้างหลวงพ่อฤาษีดิงดำปลุกเสกหลังพ่อปลออันนี้หลวงปู่โต๊ะปลุกเสก200พอ พระเจ้าตากสินนะครับแต่อันนี้หลวงพ่อปานนะพี่ๆนึกไม่แน่ใจว่ารุ่นนะครับนี่วัด นี่โหดูเนื้อจัดมากๆเลยหลวงพ่อปานนะพี่นี่อันนี้ก็หลักร้อยนะครับนี่ใส่กรอบพร้อมใช้เนื้อหาดีมากๆเลยนะครับผมด้านหลังก็เป็นยัน นะครับผมนี่ ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับแล้วก็ชุดพระแก้วชุดพระแก้วเอา 500พอพี่ๆฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะพี่ๆ3ฤดูพร้อมพกเหรียญนะพี่ๆแต่ว่าอันนี้นะพี่ๆอันนี้จะไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับเป็นรูปหล่อนะครับผมนี่ครบชุดกอขากล่องนะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ไว้เลยนะพี่ๆกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของเราในทุกๆวันนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับพี่ๆที่สนับสนุนแล้วก็มารับชมมาให้การคอมเมนต์ทักทายกันนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ ท่านใดนะครับปลายทางก็ดูให้ดีนะพี่ๆแล้วไม่เสียเวลากันนะครับยังไงก็แนะนำให้โอนนะพี่ๆสำหรับท่านที่โอนจะสะดวกได้รับของแน่นอนนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับยังไงก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับพรุ่งนี้ก็พบกันใหม่นะครับคลิปสั้น6 โมงเย็นคลิปยาว1 ทุ่มตรงของทุกๆวันนะครับวันไหนหยุดเราก็จะแจ้งไปนะครับผมสวัสดีครับ